ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตาม ให้เกียรติเข้ามารับฟังรับชมทางช่องนนทิยานะคะ ก็มีทั้ง FC ใหม่ FC เก่า มีทั้งพระทั้งโยมนะคะ ที่ให้การติดตามนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะคะ เป็นวันประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ผลปรากฏว่ารางวัลที่ 1 ออก 763 895 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 52 นะคะ นนทิยาก็ขอยินดีด้วยนะคะ กับ FC ที่โชคดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ยังบ่ทันโชคดีนะคะ เพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า นนทิยาคิดว่า FC จะบ่โชคดีหลายนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็มีเข้าอยู่หลายท่านหลายคนนะคะ ประมาณลำเลียงเบิ่งประมาณ 14 คลิปนะคะ เข้าทั้ง 3 ตัว เข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ 2 ตัวตรง แล้วก็ 2 ตัวกลับนะคะ ก็จะมาเว้าว่าเข้าคลิปใดแน่ อาจารย์ใดแน่ เพราะว่าพี่น้อง FC จะได้จดได้ จะได้ตามได้นะคะ บางท่านบางคนจะทำงานบ่ได้เบิ่งทุกคลิปนะคะ ก่อนจะเว้าว่าเข้าคลิปใดแน่ อาจารย์ใดแน่นะคะ นนทิยาก็จะขอเว้าผ่านคลิปนี้นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ บางครั้งอาจแอดไลน์บ่ได้ก็โทรสายตรงนะคะ เพราะว่าไลน์อาจจะเต็มนะคะ ก็จะมาเว้าว่าเข้าคลิปใดแน่ อาจารย์ใดแน่นะคะ คนที่หนึ่ง อาจารย์ที่หนึ่งคือแม่คนกาฬสินธุ์นะคะ แม่คนกาฬสินธุ์ให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะ คลิปนี้นะคะ ให้วิ่ง เข้ามาหกงวด เจ็ดงวดนี่นะคะ เจ็ดงวดซ้อนให้วิ่งล่างอย่างเดียววิ่ง 5 นะคะ 5 มาจริงๆนะคะ หนึ่งในนั้นมี 51 52 นะคะ นนทิยาสงสาร FC นะคะ อย่าว่าแต่นนทิยานะคะ FC ก็คือกัน นนทิยาก็คือกันนะคะ ซื้อทุกตัว 52 ไม่ซื้อ มันออกแล้วนะคะ คำว่าออกแล้วพี่น้อง มันออกอีหลีนะคะ มาจริงๆนะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นนทิยาละมักเว้าว่าเลขออกแล้ว อาจจะตัดออก <laughs> เหลือซุมมันบ่ออกก็สามคู่นะคะ มันกลับมาตัวที่ออกแล้วนะคะ เป็นนาที่เสียดาย เอาไหมพี่น้อง งวดหน้ายังมีไหม งวดนี้นะคะ งวดนี้ยังมีไหมนะคะ สู้ๆไปนำกันนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นแม่ยวนเลขบึ้งนะคะ นนทิยาเขียนขึ้นเขียนลงให้หมดกันทุกประตูทั้ง 56 นะคะ เพิ่นให้ 159 นะพี่น้อง เลขบึ้งนี่สุดยอดอีหลีนะคะ ถ้าบ่ออกมันจะแต้มหนึ่ง เลขออก 95 นะคะ 895 นะคะ เลขบึ้งของแม่ยวนมาจริงๆนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญกับแม่ยวนนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ 0981971934 นะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจนั่งขอบึ้งให้ นั่งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง บางครั้งกว่าเพิ่นจะคาบเลขมาให้นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาจารย์นำโชคนะคะ เลขสูตรให้วิ่งซี่กับหาบนล่างนะคะ หามาบนมาล่างสำหรับเลขความฝันฝันว่าได้จับกบนะคะ 7959นะคะ มาจริงๆนะคะ อาจารย์นำโชคฝันแม่นอีหลีนะคะ ออก95นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็น พ่อดาวนะคะ พ่อดาวฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ฝันเกี่ยวบ้านนะคะ บ้านเลขที่25นะคะ25เขาตกกลับนะคะ เลขออก52นะคะพ่อดาว มอเตอร์ไซค์เพิ่นกับมีแล้วค่ะ มอเตอร์ไซค์ถ้าตัดจริงๆมันจะมี95อยู่ในนั้นนะคะ ถ้าตัดเป็นเนี่ยเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ของพ่อดาวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอเพนกับน้องคอปเตอร์นะคะ น้องคอปเตอร์บอกเลข4ตัว8985 8985บอกอาจอย8985มา3ตัวโต๊ดนะคะ985เลขออก895นะคะ เข้า3ตัวโต๊ดน้องคอปเตอร์ร้านอาเพนนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ บอกถูก3ตัวโต๊ดนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่สารคาม แม่สารคามฝันให้เห็นนะ65นะคะ65กัน95นะคะ กันกับหัวเลขออก95นะคะ สุดยอดมาก95มาตรงๆนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นรถนำโชคนะคะ รถนำโชคที่นนทิยาบอกว่าเปลี่ยนทะเบียนรถนะคะ รถคันนี้ออกมาวันที่31เลขออก898นะคะ เราเอารถทะเบียนป้ายแดง เอาป้ายแดงไปเปลี่ยนป้ายขาวนะคะนนทิยากับถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งอยู่อยากจะแบ่งปันออกบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้นะคะ มันออกป้ายแดงพี่น้อง ป้ายแดง0589เลขออก895นะคะ ป้ายขาวยังบ้านออกออกป้ายแดงนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะบ่รู้ว่า FC โชคดีบ่บางคนก็คอมเมนต์มาว่า รถนนทิยานะคะรถครูอันนะคะ ไปซื้อแต่ป้ายขาวป้ายแดงไม่ได้ซื้อนะคะนนทิยาก็ได้นิดน้อยนะคะเพราะว่า สำหรับมื้อนี้เราก็ค่อยติดตามนำกันนนทิยาจะซื้อของไปไหว้ภูมิอยู่โชว์รูมรถนะคะซอยให้ทะเบียนรถออกนนทิยาจะได้มีเงินส่งงวดรถนะคะ ผลปรากฏว่าเพิ่นให้ออกอีหลีพี่น้อง แต่มันออกป้ายแดงไม่ได้ออกป้ายขาวนะคะ แล้วงวดนี้เขาก็ค่อยติดตามนำกันนะคะ เพิ่นจะเมตตาลูกหลานบ่นะคะ ต่อมานี่ก็เป็นคุณตาสอคุณตาสอบอกว่าฝันว่าแม่จ้อยว่าอยากได้เลขไปเอากับอาเดือนนะคะ อาเดือนอยู่บ้านเลขที่13นะคะ อายุ51ย่าง52นะคะ ออก52มาตรงๆนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ คุณตาสอฝันบางครั้งกับเขาไทยบางครั้งกับเขาเล่าวนะคะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวคลิปแรกให้744มันไปออกห้าน้อยแรกออก474นะคะ เข้า3ตัวโต๊ดสำหรับคลิปสุดท้ายให้725 นนทิยากับน้องนุ่นบอกว่า ปู่น่าจะให้งวดที่ผ่านมาให้งวดที่ผ่านมาเลขจะออก5225ปู่คือให้เลขตัวเก้าพี่น้อง เหตุผลว่าตัวเก้านี่แหละพี่น้องมันออกจริงๆออก52นะคะ ปู่ยังนะคะ ก็บ่รู้ว่า FC โชคเลขถูกปูขาวนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นอาพรเลขคนขายทานมาฝากไว้นะคะ523นะคะ523ถ้าปิ้นกลับมามันจะเป็น325นะคะเข้ากับตัดให้52 23 53นะคะ52มาตรงๆนะคะ เลขคนขายทาน นานๆทีจะฝันทีแล้วก็มาฝากไว้กับอาพรกับอาจินนะคะ เข่านะคะคนขายทานเข่าหาสองตรงๆนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพระอาจารย์ปริศนานะคะ เลขสูตรว่าเข่าเลขฝันนะคะ ฝันว่ารถเขียวขูดสีรถนะคะ ทะเบียนรถ 9546 ออก 95 ตรงๆนะคะ ออกคู่นานะคะ พระอาจารย์ปริศนาเขาเลขฝันนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อคนลาว พ่อคนลาวผีมาบอกเลข บอกสองขึ้นซ้อน597 597นะคะ เกือบแตกสามตัวเลขออก895นะคะ เข่าสองตัวบนนะคะสำหรับเด็กน้อยผีเด็กน้อยบอกบ่เข่านะคะ ต่อมานี่ก็เป็นแม่คนกาฬสินธุ์โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายให้ทั้งบนทั้งล่างก็ยังยืนยันคำเก่าออกล่าง52ตรงๆนะคะ แม่คนกาฬสินธุ์ ต่อมานี่ก็เป็นน้องนุ่น นุ่นฝัน มั่นใจ41นะคะ แต่ว่าอยู่ในคลิปเดียวกันที่นนทิยาขับรถส้นหมานะคะขับรถส้นหมาทะเบียนขับส้นมือเลขออกนะคะ ทะเบียน 8059 นะคะ เขาสามตัวนะคะนนทิยาก็ตัดหน้าตัดหลังตัดทั้งสามตัวสองตัวนะคะ อันนี้พูดส่วนตัวนะคะก็ซื้อเองเพราะว่าเฮาก็ตัดไฮไลท์บ่ได้ก็ย่านเป็นเลขหลายตัวนะคะนนทิยาก็ซื้อเองนะคะก็ถูกอยู่ถูกพ่อได้ค่างวดรถนะคะ เพราะว่า อันนี้เก้าหลายนะคะมันก็หักนะคะ มันออก895นะคะ เข้าสองตัวเข้าสามตัวนะคะ ก็เข้าไป14คลิปนะคะใกล้เคียงหรือเลขวิ่งหรือเข่าเลขเล่านะคะ ก็ลุงซาลาเปาลุงซาลาเปาเข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่ง5ล่างมาจริงๆนะคะ แต่ว่าหาสองว่ามีเพิ่นก็ว่าเลขออกตัวเก้านะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเซียนบุรีรัมย์เซียนบุรีรัมย์ให้วิ่ง5ลูด5ล่างนะคะ ให้6 5กับ5 5นะคะ เขาจะเลขวิ่งนะคะ นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นปูเสือนะคะ ปูเสือ ให้วิ่ง 5 วิ่ง 5 ล่างนะคะ เพิ่นให้ข้างบนให้ 593 นะคะ เลขสามตัวผิดตัวหนึ่ง ถ้าเป็น 598 นี่จะเข้าสามตัวนะคะ ให้ 51 ออก 52 นะคะ สามตัวผิดตัวหนึ่งแล้วเลขสองตัวแต้มหนึ่งนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นน้าจอย น้าจอย น้าจอย ให้ 42 ออก 52 นะคะ น้าจอยฝัน 42 ออก 52 นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นพ่อลี พ่อลีให้คลิปเดียวนะคะ 75 กับ 78 นะคะ มันออกลาวนะคะ ออกลาวของพ่อลีนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นแม่มิกกี้ แม่มิกกี้ ให้ออกลาวคือกันนะคะ ออก 40 กับ 54 นะคะ แล้วก็ให้ 51 ออก 52 นะคะ แม่มิกกี้นะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นเซียนอุดร เซียนอุดร ให้ 53 ให้ 53 ออก 52 นะคะ เซียนอุดร ต่อมานี่ก็จะเป็นแม่เพิ่น แม่เพิ่นให้ 53 ให้ 53 ออก 52 นะคะ ให้ 40 ไปออกลาวตรงๆ นะคะ แนวทางของแม่เพิ่นถ้าบ่ออกลาวก็จะออกไทยนะคะ ผิดแต้มหนึ่ง ให้ 53 ออก 52 บุรีรัมย์โค้งสุดท้ายก็เลขวิ่ง ข้างบนมี 3 มี 5 มี 8 นะคะ ให้ 58 เลขออก 59 95 นะคะ เลขสามตัว เลขติดนะคะ มาทั้งสองตัว มี 5 มี 8 มาจริงๆ นะคะ ข้างบน แม่ค้าส้มตำเลขล่างมี 5 มี 3 นะคะ ให้ 5 35 นะคะ เลขออก 52 นะคะ เขาเลขวิ่ง ให้ 53 35 5 ออก 52 เซียนบรบือ เซียนบรบือนี้ให้ข้างบนมี 4 กับ 5 ให้ 58 ออก 59 ข้างล่างก็มา 5 กับ 7 นะคะ เขาเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขสามตัวกับผิดตัวหนึ่งนะคะ สามตัวผิดหนึ่งตัวนะคะ เซียนบรบือ น้องแท็กเตอร์ให้ 92 92 62 ออก 52 นะคะ น้องแท็กเตอร์คนพิการนะคะ แม่ปู แม่ปูให้เลข 40 เลขปลดหนี้ก็ 46 46 ก็ออกเลขลาว 40 ก็ออกเลขลาว 4004 นะคะ ของแม่ปูออกลาว เซียนกุดจับ เซียนกุดจับเลขมี 9 มี 2 มี 3 มี 0 นะคะ ข้างล่างก็มี2มี5นะคะ มาทั้งสองตัวนะคะ เลขติดเขาเลขติดเลขวิ่งนะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเลขใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็จะขอเว้าผ่านคลิปนี้อีกรอบนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจฝันให้นะคะนนทิยาก็ใช้เวลาสมมาพาควรนะคะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ